สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ จังหวัดชุมพรค่ะ และตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ซุ้มประตู คาราวานท่องเที่ยวเข้าสู่ตูอันดามันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับผู้นำขบวน Discovery Indochina คาราวาน นั่นก็คือนัตตี้
อะไร
นัตตี้
ทำไม คุณมาสัมภาษณ์อะไรผม อะไร อะไร ไม่คุย
นัตตี้
คาราวานท่องเที่ยวเปิดประตูอันดามัน ชุมพรเนี่ยถือว่าเป็นหน้าด่านของภาคใต้นะครับ ก็เราก็จะเดินทางจากชุมพรเนี่ยเลี้ยวขวาไประนองไปทะเลอันดามัน
เราจะดำน้ำดูอันดามันนะ
ดำไปดำที่ภูเก็ต
ไปดูขบวนกันไปเลย
สิบเอ็ดคัน รอบนี้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขามัสซีนะคะ เป็นจุดชมวิวที่ชุมพรที่สวยงามมาก เราไปดูบรรยากาศกันเลย เราอยู่กันที่ร้านซาลาเปาแล้วนะคะ ซาลาเปา ทับหลี อร่อยไหม น่าจะอร่อย เดี๋ยวไปดูกัน ซาลาเปาไส้ครีมนะคะ นี่ อืม แป้งมันนิ่มเยอะ อร่อย แป้งนิ่ม แป้งนิ่มมาก ส่วนอันนี้เป็นซาลาเปาไส้หมูสับ เราจะกินซาลาเปาไส้หมูสับ อืม หมูสับอร่อยมาก อร่อยกว่าครีมอีก อร่อย ตอนนี้เราอยู่กันที่ระนองกันแล้วนะคะ เดินทางกันมา แล้วเราก็มาอยู่ที่บ้านร้อยปีเทียนศรีค่ะ เราจะไปไหน
ไปไหน
นั่งสองแถวเนี่ย
อ๋อนั่งสองแถวเนี่ยเหรอ ไปกินข้าว ไปกินข้าวที่ปากน้ำ
นี่นะคะ นี่ค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ กุ้งมังกรค่ะ
ตอนนี้ฝนตก ร้อนกันนะคะที่ระนอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะคะ
คนละร้อยยี่สิบใช่ไหมทั้งหมดเนี่ย โอเคเขา
นี่เราเปลี่ยนชุดกันมาแล้วนะคะ เป็นคุณยายเลย นี่เราก็จะไปแช่น้ำพุร้อนกันแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าน้ำพุร้อนที่นี่จะสู้ที่ญี่ปุ่นได้ไหม เราต้องค่อยๆไล่ในการแช่นะคะ จากเอาเท้าก่อน บรรยากาศดีมาก เราแช่เสร็จแล้วค่ะ และทีนี้เรารู้สึกว่าร่างกายมันสบายผ่อนคลายมาก ถ้าใครแวะมาระยอง เอ้ย ไม่ใช่ระยอง ระนอง ก็สามารถมาแวะที่ทาริน เป็นไงบ้างคะคุณแม่
ดีมากเลยค่ะ ก็ไม่แพ้ญี่ปุ่น Hot Spring in Thailand โอเค
แต่บรรยากาศก็โอเคนะคะ อยู่ในเขา ชื้นไปหน่อย เพราะฝนตก ต่อไปเราไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตแล้วนะคะ Blue Elephant ภูเก็ตค่ะ เราเดินทางกันมา แล้วก็มากินร้านนี้ ร้านบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่เสียดายฝนตก เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆร้าน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปชิมอาหารกันชา อันนี้เป็นชา อันนี้เป็นช้าง ชาอยู่ในช้าง ช้างอยู่ในชา ชาที่อยู่ในช้าง แล้วก็จะเทช้างลงไปในแก้วชา แล้วก็จะเติมนม เราจะเป็นของเราเป็นชานม แล้วเราก็จะเทชาที่อยู่ในช้างลงไปในนม มอง โอ้ย เป็นชา เราคนไงอ่ะ อุ้ย จืดอ่ะ มันต้องใส่นมอีกแหละ อร่อย พักที่ภูเก็ตกันแล้วนะคะ ที่พักสวยมาก เสียดายมากว่าแบบว่ามาถึงภูเก็ตแล้วฝนก็ตกอ่ะ เซ็งมาก ฟ้าเปิดสวยมาก ทุกคนดู อุ้ยนี่ไงเขามีบ่อแช่ด้วย โอ้เป็น open air จิ้งจกเยอะแน่ๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่าฮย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 าฮา อะไรอ่ะ ปลาโลมาพรุ่งนี้จะเจอปลาโลมาไหม อ้าวไฟเปิดเนี่ยเหรอ
เบบีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะไปลงเรือยอชต์กันนะคะแต่ตอนนี้คือแบบ ฝนจะตกอ่ะเราไม่รู้ว่า เราจะเป็นยังไงกับการที่นั่งเรือยอชต์ฝนจะตกหรือแดดออกหรือยังไงออกทะเลแล้วจะแบบโอ้ยสว่างจ้า หรือเปล่าก็ไม่รู้เขาบอกว่าที่เนี่ยอาจจะเห็นปลาโลมาด้วยนะคะตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันค่ะ เราไปเรือยอชต์กันเตรียมตัวกันไป